ไม่เห็นบุญเห็นบาปนรกสวรรค์มีมาตั้งกับตั้งการบาปบุญนรกสวรรค์เนี่ยนานเท่าไหร่ใจมันก็ไม่ยอมรับความจริงอันนี้มันจะยอมรับตั้งแต่ว่าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีนี่แหละเรื่องของกิเลสมันมันลบล้างอยู่เนี่ยขณะไปตกนี้นรกก็คือพวกที่ไม่เชื่อบาปบุญนรกสวรรค์ว่ามีนั่นแหละไปตกผู้ที่เชื่อไม่ไปว่าบาปมีบุญมีนรกสวรรค์มีย่อมกลัวในสิ่งที่ควรกลัวตามธรรมพระเจ้าที่สอนไว้แล้วอย่างแท้จริงไม่เป็นอื่นนะปฏิบัติตามนั้น แล้วเวลาปฏิบัติตามแล้วพวกนี้ไม่ไปตกนรกนะพวกกลัวบาปกลัวกรรม คนกลัวบาป ก็ เชื่อเชื่อว่าบาปแล้วก็ต้องกลัวเชื่อว่าบุญแล้วต้องขยับตัวเข้าใส่บำเพ็ญเพื่อการกุศลยกตนขึ้นให้พ้นจากทุกข์เป็นลำดับลาไป <coughs> นี่คนไม่เชื่อกิเลสเป็นอย่างนี้คนเชื่อกิเลสบาปไม่มีบุญไม่มีอยู่นั้นหมดนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นภัยต่อสัตว์โลกไม่มีแต่หลอกสัตว์โลกใส่สัตว์โลกเข้าไปเวลาตกนรกก็